ไอ้อ้วน ไป ยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มเชะอ่าไป
왜 사람이 아까보다 더 많아졌지? ออกก็เหรอ เออมันเหมือนประเทศเย็นอ่ะตอนที่มาคน
อืม หวี
การให้ป้า ไปมา
อืม
อืม เขาพูดอยู่ไหนกันไว้วันหน้าแต่ หมดเวลา
ยิ่งลงดอยหนา
ไอ้อ้วน อ้วน
กิ้งร้อยนี่สหามบ้านเนี่ยมุนไหนอ่ะ
อี อี อี
กิ้งกระลุกกระลุกลงไปไง
จัดเต็มเลย เดี๋ยวแม่จะวางยาพี่เหนือ
ยาวเลยถึงกรุงเทพเลย
รอบนี้ไม่บดนะรอบนี้กินเป็นเม็ดนะกินกับน้ำแดง